สวัสดีครับผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับกลับมาอีกหนึ่งวันนะครับกับการส่งมอบรถยนต์กันนะครับผมตรงนี้เราอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดปทุมนะครับแล้วก็คันด้านหน้าเราเป็นตัวเจ้า Ford Everest Titanium Plus นะครับเป็นสี Deep Crystal Blue นะครับอ่าเริ่มจากคันนี้เลยนะครับก็เนื่องจากอ่ารถตัวเปิดตัวเมื่อวานนะครับ ทำให้รถ ตัว ที่เราจะส่งมอบเนี่ย เหมือนออปชั่นจะดีกว่านะครับผมจากที่ดูมานะครับ เหมือนออปชั่นจะดีกว่าเพราะว่าตัวใหม่ที่เปลี่ยนกระจังหน้ามาเนี่ยครับเหมือนตัดรายตัดออกไปหลายอย่างเหมือนกันตัดออปชั่นออกนะครับผม โอเคครับเริ่มเลยนะครับอันนี้เป็นตัว สี Deep Crystal Blue นะครับตัว Titanium Plus เราตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับเราเปลี่ยนตัวกระจังหน้าเป็นตัวทรงแรปเตอร์นะครับ สีดำด้าน แล้วก็ใส่อะคริลิก นี่ครับ แล้วก็ตัว กันชนด้านล่างเราทำสีนะครับตรงนี้ นี่ครับ ชุดครอบรวมทั้งหมดเราเป็นดำด้านนะครับแล้วก็ล้อแม็ก จากของเดิมเราเปลี่ยนเป็นของตัวสปอร์ตนะครับ เป็นขอบยี่สิบสีดำ คิ้วล้อเป็นแบบสามนิ้ว แรปหลังคานะครับผมด้านบนเป็นดำด้านนะครับ นี่ครับชายบันไดล่างเป็นดำด้านเห็นไหมครับ นี่ครับเราทำชายบันไดล่างเป็นดำด้านด้วยแล้วก็ราวหลังคาด้านบนแล้วก็แรปหลังคานะครับข้างบนเป็นแหลกหลังคาแคลิบอยนะครับเป็นตัวเมตรสองนะครับ ฟิล์มที่ติดตั้งเป็นเซรามิก ชุดครอบรวมที่ปิดโครเมียมทั้งหมดเนี่ยเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลย นะครับเดี๋ยวลองดูมุมกว้างๆดู นี่ครับ ก็ทยอยส่งมอบกันเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ คาดด้านหลังครับเป็นแบบมีไฟ ชายกันชนล่างเราทำสีนะครับตรงนี้ นี่ครับเป็นสี Deep Crystal Blue รถค่อนข้างเสียงดังนิดนึงนะครับตรงนี้วันนี้เรามีส่งมอบลูกค้าตอนช่วงเก้าโมงเช้านะครับลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดเชียงอ่าเชียงใหม่นะครับมารับรถที่นี่นะครับผม ต้องขอขอบคุณมากครับ นี่ครับรอบๆ เนื่องจากเมื่อวานที่เปิดตัวไปเอเวอเรสต์ก็ ถามว่า เกินคาดไหมก็ไม่เกินคาดนะครับก็ตามที่คิดไว้เลยครับว่าอาจจะต้องเปลี่ยนกระจังหน้า ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดแล้วก็เปลี่ยนกระจังหน้ากับมีตัวอะคริลิกที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็ตัด ตัดพวกเกี่ยวกับอุปกรณ์บางตัว อันนี้คือตัวผมเข้ารูปแบบ ของโรงงานนะครับ นี่ครับเป็นของเอเวอเรสต์ของโรงงาน อาจจะตัดพวกอุปกรณ์บางตัว ที่ฟอร์ดเขาคิดว่า ไม่จำเป็นนะครับ นี่ครับด้านหลัง ก็ทำให้ อ่าตัว คร่าวๆนะครับที่ได้ยินมานะครับ ที่ตัดไปก็คือ ระบบตัดเสียงรบกวน นะครับผมในตัว ในทุกรุ่นเลยของ Everest นะครับตัดออกไปแล้วก็ตัว ควบคุมอุณหภูมิแอร์ด้านหลังนะครับ ตัดออกไปเลย นะครับอันนี้หลักๆนะแล้วก็ย่อยตัวก็คือจากตัว เทน จนถึงตัว สปอร์ตเนี่ยลำโพงเหลือแปดตัวแล้วจากสิบตัวนะครับ ลำโพงเหลือแปดตัวตัดซับวูเฟอร์กับตัว surround ออกอ่าตัว center ด้านหน้าออก แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัว Plus หรือตัว Bi-Turbo เนี่ยอ่าตัวลำโพงยังมีสิบตัวเหมือนเดิม นะครับ ตรงนี้ ก็ถามว่าตัดออกเยอะไหมก็ ก็หลายตัวเหมือนกันนะครับประมาณนี้ นะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นตรงนี้เรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับมีบริการส่งรถฟรีทุกจังหวัด ลูกค้าท่านใดก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมอยู่โชว์รูมฟอร์ดปทุมนะครับ แล้วก็รายละเอียดของรุ่นใหม่ ที่ปรับปรุงอุปกรณ์เข้ามา มีอะไรเพิ่มเติม โทรมาสอบถามกันได้นะครับผม ก็ตัวใหม่ก็อยู่ในคลิปที่เราลงไปในรีวิวเบื้องต้นคร่าวๆแล้ว นะครับเดี๋ยวหมดล็อตนี้ก็จะเริ่มก็จะเป็นตัวใหม่เข้ามาแต่งเหมือนเดิมคือทุกอย่างก็เป็น body เดิมทุกอย่างเหมือนเดิมแหละครับกระจังหน้าเราก็ต้องถอดเปลี่ยนอยู่แล้วเมื่อลูกค้าบางท่านที่ตกแต่งนะครับตรงนี้ ก็ได้เหมือนกันหมดครับแต่คราวนี้ดอกเบี้ยมันจะปรับเปลี่ยนนิดหน่อยละเพราะว่ามันมันต้องดอกเบี้ยมันต้องกลับขึ้นไปในในรูปแบบของเขานะครับตรงนี้นะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับผมผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับผมมีบริการ ครบทุกอย่างเรื่องเกี่ยวกับการแต่งนะครับชอบแบบไหนผมหาของแต่งให้ ตามที่ต้องการได้เลยครับ โอเคหลักๆประมาณนี้นะครับผมวันนี้ผมลาไปก่อนครับเดี๋ยวมีคันไหนมารีวิวเดี๋ยวจะรีบมารีวิวให้ดูอีกนะครับผมมีคันสวยๆเด็ดๆอีกหลายคัน นะครับรอกำลังตกแต่งอยู่ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ